สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง วิชาวิทยาการคำนวณนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับเราจะเรียนเรื่องเหตุผลเชิงตรรกะกับการแก้ปัญหานะครับ ดูตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดของในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือในเรื่องของการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะครับในการแก้ปัญหาการอธิบายการทำงานนะครับแล้วก็การคาดการผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย นะครับ ทีนี้ดูในเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะ นะครับ เราจะเห็นว่ามีทั้งหมด4ขั้นตอนด้วยกันนะครับใน4ขั้นตอนตรงนี้นะครับครูจะบอกว่าก็คือเราเมื่อเจอโจทย์ ที่เป็นปัญหานะครับปัญหาตรงนี้ก็คือเป็นปัญหาที่ใหญ่ๆนะครับแล้วก็คือเราทำไมครับนำปัญหาที่ใหญ่ๆนะครับ มา แก้มาแยกย่อยออกเป็นส่วนๆด้วยกันนะครับเพื่อที่จะ หารูปแบบของปัญหาให้ได้นะครับว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับจากนั้นก็คือเราทำการคัดแยกส่วนที่เป็นสาระสำคัญของปัญหาออกมานะครับ แล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหาโดยการ แสดงเป็นลำดับขั้นตอนนะครับซึ่งการแสดงลำดับขั้นตอนตรงนี้นะครับเราก็จะเรียกว่าอัลกอริทึมโดยการคิดเป็นขั้นเป็นตอน นะครับนักเรียนคงเข้าใจตรงนี้นะครับ ทีนี้ดูนะครับครูจะยกตัวอย่างกิจกรรมตรงนี้ออกมานะครับ บอกว่าโป้เพื่อวางแผนนะครับเพื่อที่จะไปดูภาพยนตร์นะครับเพื่อที่จะให้ครบทุกเรื่องเลยนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เนี่ยจะมีทั้งหมด6เรื่องนะครับตามตัวอย่างตรงนี้มีทั้งหมด6เรื่องด้วยกัน นะครับแต่ทีนี้นะครับนักเรียนมีเงื่อนไขว่า ในช่วงเวลาเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่ง นะครับเป็นเวลาที่โป้จะต้องรับประทานอาหาร เราจะมีการวางแผนยังไงเพื่อที่จะดูภาพยนตร์ทั้ง6เรื่องให้ครบนะครับโดยมีการกำหนดฉายตามตารางนะครับแล้วก็ระยะเวลาตามนี้นะครับเราจะทำยังไง นะครับ ทีนี้ดูครูจะ จัดแบ่งกลุ่มภาพยนตร์นะครับออกเป็นอะไรครับ ภาพยนตร์ที่มีการกำหนดฉายก่อนเที่ยงครึ่งและภาพยนตร์ที่มีการกำหนดฉายหลังเที่ยงครึ่งนะครับ นี่คือการคัดแยกจัดกลุ่มออกมานะครับเพราะว่าหลังก่อนทำไมต้องก่อนเพราะว่าช่วงเวลาเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งเป็นเวลาที่โปจะต้องทำไมครับรับประทานอาหารนะครับจะดูเรื่องไหนไม่ได้ นะครับดังนั้นจึงแยกออกมาที่ว่าภาพยนตร์ที่มีการกำหนดฉายก็คือก่อนเที่ยงครึ่งมีทั้งหมดกี่เรื่อง4เรื่องด้วยกันนะครับก็คือมนุษย์ยักษ์จอมพลังกำเนิดไดโนเสาร์ซูเปอร์แมนนะครับแล้วก็มหาสงครามล้างจักรวาล ทีนี้ภาพยนตร์ที่มีการกำหนดฉายหลังเที่ยงครึ่งหลังบ่ายโมงครึ่งนะครับก็จะมี3เรื่องด้วยกันนะครับนักเรียนก็คืออะไรครับมนุษย์แมงมุม เทพเจ้าสายฟ้าแล้วก็ซูเปอร์แมน นะครับ เช้าเราจะดูได้4เรื่อง ภาพยนตร์ ช่วงบ่ายเราจะดูได้3เรื่อง ทีนี้เรามาเรียงลำดับการชมภาพยนตร์นะครับในช่วงเช้ากันบ้าง เขาบอกว่าจัดกลุ่มออกมาแล้วตั้งแต่9โมงจนถึง10โมงเราจะดูภาพยนตร์เรื่องมนุษย์ยักษ์จอมพลัง นะครับ10โมงจนถึง11โมงกำเนิดไดโนเสาร์นะครับแล้วก็11โมงจนถึงเที่ยงครึ่งมหาสงครามจักรวาล แต่นักเรียนสังเกตไหมครับเมื่อกี้เราคัดแยก นะครับคัดกลุ่มแบ่งกลุ่มภาพยนตร์ตรงนี้ออกมาเป็น4เรื่องนะครับแต่ทีนี้ทำไมพอเราเรียงลำดับการ ชมภาพยนตร์ในช่วงเช้า ได้แค่3เรื่อง ทีนี้เรามาดูเพราะอะไร มาดู ทีนี้ดูนะครับ ทำไมถึงดูได้แค่3เรื่อง ช่วงเช้าก็มีมนุษย์ยักษ์จอมพลังกำเนิดไดโนเสาร์ซูเปอร์แมนนะครับมี2รอบ 10 โมงครึ่งจนถึงเที่ยงครึ่งแล้วก็มหาสงครามล้างจักรวาล 11 โมงครึ่ง 11 โมงจนถึงเที่ยงครึ่ง ทีนี้ดูช่วงซูเปอร์แมนเนี่ย เมื่อกี้เราไม่ได้ดู โทษทีครับก็คือช่วง 10 โมงครึ่งจนถึงเที่ยงครึ่งกับเวลาก็คือกำเนิดไดโนเสาร์ 10 โมงจนถึง 11 โมงเนี่ยเวลามันทำไมครับนักเรียนซ้อนกัน เราไม่สามารถที่จะ ดูหนัง คนละโรงพร้อมกันได้ นะครับเราไม่สามารถที่จะดูพร้อมกันได้แต่ทำไมครับซูเปอร์แมนเนี่ย มันมีช่วง บ่ายก็คือช่วงบ่าย 3 โมงจนถึง 5 โมง นะครับทีนี้ดูต่อ ภาพยนตร์ที่มี โทษทีนะครับภาพยนตร์ที่มีการกำหนดฉายหลังบ่ายโมงครึ่งมี3เรื่อง เช้า4เรื่องแต่พอเวลาที่เราคัดแยกในช่วงเช้านะครับเราจะได้3เรื่องด้วยกันกำหนดตามเงื่อนไขว่าเราจะพักรับประทานอาหารเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งตามเงื่อนไข ทีนี้มาดูการเรียงลำดับการชมภาพยนตร์ในช่วงบ่ายกันบ้างนะครับตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งจนถึง2โมงเราจะดูเรื่องมนุษย์แมงมุมบ่าย2จนถึงบ่าย3เทพเจ้าสายฟ้าแล้วก็บ่าย3จนถึงบ่าย5ถึง5โมงเย็นนะครับเราจะดูในเรื่องของซูเปอร์แมนเห็นไหมครับเราบอกว่าเลือกดูซูเปอร์แมนในช่วงบ่ายเพราะมันมี2รอบนะครับ มันมี2รอบให้เราดูเนื่องจากในรอบเช้าซ้อนกับเรื่องกำเนิดไดโนเสาร์นะครับจากที่ครูอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะซ้อนกันเราไม่สามารถที่จะดูได้ดังนั้นก็คือเราจัดกลุ่มก็คือ เอา เราจะดูซุปเปอร์แมนในช่วงบ่าย3รอบที่2ในช่วงบ่าย3จนถึง5โมงเย็นนะครับ ทีนี้ดูโป้ก็สามารถที่จะใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการวางแผนเพื่อที่จะชมภาพยนตร์ได้ดังนี้นี่คือการคัดแยกออกมาแล้วจัดเรียงลำดับออกมาแล้ว นะครับ ทีนี้ดู การวางแผนไหมครับช่วง9โมงจนถึง10โมงเราจะได้ดูมนุษย์ยักษ์จอมพลัง10โมงถึง11โมงกำเนิดไดโนเสาร์11โมง11โมงจนถึงเที่ยงครึ่งมหาสงครามล้างจักรวาลนะครับแล้วก็พักรับประทานอาหารเที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ดูต่อบ่ายโมงครึ่งจนถึง2โมงมนุษย์แมงมุมนะครับบ่าย2ถึงบ่าย3เทพเจ้าสายฟ้าบ่าย3ถึง5โมงเย็นก็คือดูซูเปอร์แมนนี่คือการวางแผน ของโป้นะครับนี่คือเป็นกิจกรรมที่ครูกำหนดขึ้นมานะครับ ครูกำหนดขึ้นมานะครับอย่างที่ครูอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นนะครับว่าการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะครับก็คืออะไรครับ นำปัญหาเมื่อได้ปัญหาที่ใหญ่ออกที่ใหญ่ๆ เรานำปัญหาที่มันใหญ่เนี่ยนะครับมา แยกย่อยออกเป็นส่วนๆด้วยกันนะครับออกเป็นส่วนๆเราก็หารูปแบบของปัญหา นะครับว่าเอ๊ะปัญหานี้เราจะแก้ปัญหาตรงนี้จะแก้ปัญหายังไงตรงนี้จะแก้ปัญหายังไงนะครับจากนั้นก็ทำไมครับคัดแยกส่วนที่เป็นสาระสำคัญของปัญหาย่อยๆทีละปัญหานะครับแล้วก็นำวิธีการแก้ปัญหาเนี้ยมาแสดงเป็นลำดับขั้นตอน นะครับเป็นอัลกอริทึมขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ แก้ไขได้ง่ายนะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะนะครับเราก็จะมา เจอกันใหม่ในเรื่องในหน่วยที่2นะครับในหน่วยที่2จะมาดูว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ